เขาคือฆาตกรที่โรคจิตสุดขีดเขาขังเด็กสาวในห้องเย็นแกะสลักตัวอักษรยังคิดจะกินเธอเป็นอาหารค่ำค่ำนี้ลินเฟยกำลังครุ่นคิดเจียงเทียนหลินโทรเข้ามาบอกว่าฆาตกรซ่อนอยู่ในบ้านเล็กที่ชิงเหอ เสี่ยงตอนนี้ถูกล้อมแล้วลินเฟยกระโดดพุ่งไปชิงเหอ เสี่ยงในเวลาเดียวกันตำรวจหนุ่มตกใจหัวหน้าสำนักมีคนบินอยู่มองไกลออกไปเป็นเซียนลิน เฟยเขาเปิดประตูดาบนับไม่ถ้วนพุ่งมาหาเขาวินาทีต่อมาปรากฏโล่หลายชั้นดาบล้มลงฝันร้าย ตกใจคิดตำรวจไม่ขยับใครเปิดประตูทันใดรู้สึกหนาวที่ด้านหลังแย่แล้วอยู่ข้างหลังข้าเขาเหวี่ยงมีดกลับโดยสัญชาตญาณเสียงดังเหมือนฟันกำแพงเหล็กทิ่มต่อไปไม่ได้จากนั้นฝันร้ายถูกแรงสะท้อนมหาศาลดีดกระเด็นปังชนประตูและหน้าต่างแตกตกลงจากที่สูงลินเฟยก็ดอกพูดเรียบวินาทีต่อมาฝันร้ายถูกพลังล่องหนชูขึ้นลอยในอากาศพลังภายในปล่อยออกข้าข้ามระยะเจ้าเป็นมหาปรมาจารย์ลินเฟยเดินออกช้า ฮ่าฮ่านั่นแค่มดไม่ฆ่าเจ้าเพราะมีคำถามฝันร้ายเขาถามกลับคนอย่างเจ้าน่าจะขึ้นบัญชีสวรรค์นานแล้วทำไมยังปกป้องผู้หญิงคนหนึ่งลินเฟยตอบสงบบัญชีสวรรค์แค่มดโลกนี้ข้าเบื่อมานานข้าสนใจแค่คนนั้นฝันร้าย ตกใจหรือมีอะไรเหนือบัญชีสวรรค์เสียงแครกกดสวิตช์ระเบิดเสียงดังราวฟ้าร้องเขาทำให้เซียนลินเฟย โกรธลอบฆ่าคนรักจะให้ตายง่ายๆได้ไหมควันจางทั้งคู่ถูกล้อมด้วยกำแพงอากาศไร้รอยขีดข่วนฝันร้ายน้ำตาไหลด้วยความสิ้นหวังขณะนี้เขากลัวจริงๆลินเฟยมองโกรธต่อหน้าเขาทุกสิ่งเป็นมดฝันร้าย เสียใจขอเพียงให้เขาจบชีวิตเองลินเฟยถามใครสั่งฆ่าคนรักข้าฝันร้ายยื่นโทรศัพท์บอกว่าดอกกุหลาบดำจัดภารกิจลอบฆ่าเขายังปิดบังว่าเป็นสามี แมนดราโกรหลอกล่อความรักลับๆกับไป จันลินเฟยเข้าใจทันทีเขาวางแผนใส่ร้ายวูโม่ หลินการท้าไปจันก็เป็นฝีมือฝันร้ายโบกมือเดียวทั้งคู่ลงสู่พื้น ลินเฟยบอกปล่อยให้จบชีวิตเองได้แต่ต้องมอบตัวแก้ข้อเท็จจริงก่อนฝันร้ายยื่นกระดาษหากอยากหาดอกกุหลาบดำต้องเริ่มจากไป จันให้เขาเห็นสิ่งในจานจะยอมรับใช้ท่านหัวหน้าเจียงเทียนหลินเดินมาชี้ฝันร้ายข้าจับเจ้าได้ในที่สุดตบหน้าดังข้าจะให้เจ้าไถ่บาปให้หลานสาวหัวหน้าเก่าเพราะหลานสาวถูกฝันร้าย ทำร้ายถูกควักอวัยวะทำเป็นตัวอย่างฝันร้ายเช็ดเลือดที่ปากข้าปลอมเป็นวูโม่หลินข้าซ่งชิงอวินทุกบาปข้ายอมรับลินเฟยหันหลังให้ฝันร้ายไปสารภาพเจียงเทียนหลิน หน้าตึงจับตัวฝันร้ายขณะถูกนำไปหันถามลินผู้อาวุโสคำพูดยังใช้ได้หรือลินเฟยตอบเรียบบันทึกหลักฐานเสร็จทุกอย่างตามใจเจ้าวันรุ่งขึ้นลินเฟยไปตระกูล ไปเจียงเทียนหลิน โธ่รู้ว่าฝันร้ายสารภาพแล้วฆ่าตัวตายตระกูลซ่งย้ายออกจากหลง เฉิงเห็นลินเฟยมาคนตระกูลไป คารวะ ไปผู้จวินถามลินเฟยมีธุระอะไร ลินเฟยเดินตรงไป บอกว่ามาถามไป จันไปจันออกมา ตื่นเต้น ลินเฟยตรงประเด็น ดอกกุหลาบดำเจ้ารู้จักหรือ ไปจันยิ่งตื่นเต้น ดอกกุหลาบดำเป็นคนรักข้าและเป็นผู้มีพระคุณ ลินเฟยพูดเย็นเขาส่งคนลอบฆ่าคนรักข้า เจ้าจะจัดการอย่างไร ไปจันกัดฟันตอบ เขาเคยช่วยชีวิตข้า หากอาจารย์ลินต้องลงโทษเขา ขอเอาชีวิตข้าชดใช้ ข้าจะไม่ทรยศดอกกุหลาบดำ คำพูดนี้ ลินเฟยมองชื่นชม ไปจัน งองอ ลินเฟยยื่นกระดาษ ดอกกุหลาบดำอาจไม่ดีอย่างที่เจ้ามอง ไปจันเปิดกระดาษ เห็นรหัสหวังไพ่ ลินเฟยบอกความจริง ชายที่ถูกนอกใจจะบ้าคลั่งแค่ไหน หมัดเดียวทำให้คอมพิวเตอร์ทะลุ ขณะจะไปแก้แค้น เซียนโบกมือ คอมพิวเตอร์กลับคืนสภาพ จากนั้นเปิดวิดีโอ ชายหญิงกอดกันร้อนแรง คือดอกกุหลาบดำคนรักเขากับแมนดราโกร ฉากต่อไปเจ้าไม่อยากดูข้าจะข้าม ไปจัน กัดฟัน คนชั่วแม้ตายด้วยกัน ข้าจะฆ่าเขาเอง ลินเฟยโบกมือให้เขามา เจ้าบาดเจ็บหนักยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ ข้าจะสอนวิชาลับ แต่นิ้ว แสงวิญญาณเข้าสู่หน้าผากไป จัน ลินเฟยบอกรักษาแผลเจ้าแล้ว ไปจัน ดีใจ ไม่นึกว่า แผลเรื้อรังถูกลินเฟยรักษาทันที คุกเข่าข้างเดียว ขอบคุณ ลินเฟยโบกมือ รีบจัดการเรื่องเจ้า เขาคือคนที่เจ้าเคยรัก ไปจันโกรธชกพื้น วันนี้ข้าจะตัดสัมพันธ์เขา ค่ำนี้ไปจันนั่งบนตึกที่ยังไม่เสร็จ เงาสครานปรากฏ คือดอกกุหลาบดำที่นอกใจโผล่เข้ากอดไป จันแยกกันแค่นี้ คิดถึงข้าแล้ว ไปจันสีหน้าเย็น เจตนาข้าไม่ปิดบัง ทำไมเจ้าหลอกข้า ดอกกุหลาบดำ ตื่นตระหนก เห็นวิดีโอในโทรศัพท์ไป จันชักมีดจ่อคอไป จันเมื่อเจ้ารู้เจ้าต้องตาย ไปจันปล่อยให้คมมีดเฉือน ทิ้งรอยเลือด ดอกกุหลาบดำไม่นึกว่าไปจันไม่สู้ ไปจันหลับตา เหมือนยอมรับชะตา เมื่อเจ้าหลอกข้าไม่ได้ ตายชาตินี้ก็ไม่เป็นไร ดอกกุหลาบดำ ลังเล ถ้าแมนดราโกรู้ข้าก็ไม่รอด เขายกมีดฟันไป จันในขณะนั้น มีดถูกดีดเป็นฝีมือเซียนลิน เฟย ลินเฟยเดินมาตบหน้าดัง บอกว่าจะแก้แค้น เจ้ามาเล่นอะไร เป็นลูกผู้ชายมีกระดูกหน่อย เจ้าสุนัขเลียสุดขีด ตบนี้ทำให้ไปจัน ตื่น ขอบคุณอาจารย์ลิน ข้ารู้ว่าต้องทำอะไร ไปจันชี้ดอกกุหลาบดำ ตั้งแต่วันนี้ เราเลิกกัน ดอกกุหลาบดำ ยั่ว เจ้าแค่เป็นเครื่องมือของข้า พูดจบหยิบมีด ในเมื่อเป็นแบบนี้ เจ้าไม่จำเป็นต้องอยู่ ไปจันดั่งมังกรพุ่งโจมตี หมัดร้อยแตก ในเวลาเดียวกัน ดอกกุหลาบดำเหวี่ยงมีดเงิน ไปจันไม่สนใจ แค่ใบมีด ดอกกุหลาบดำไม่กล้าประมาท ใช้ท่าสังหารดาบแสง พริบตามีดกลายเป็นเงามีดนับไม่ถ้วนทิ่มไป จันลมหมัดปะทะพลัง เสียงดังสนั่น ปุ เสียง ไปจั่นอาเจียนเลือด เขายังแพ้ ดอกกุหลาบดำเดินไปหาไปจั่นที่บาดเจ็บ กุหลาบดำเดินช้าๆไปหาหมู่ขาวที่บาดเจ็บ เจ้าผิดที่รักข้าไม่มากพอ พูดจบแทงมีด ในขณะนั้น ไปจั่นถูกล้อมด้วยแสงทอง ลอยขึ้น ผู้เชี่ยวชาญยูโดอันดับหนึ่งของ หัวเซี่ย ต้องคุกเข่าต่อเด็กหนุ่ม 18 ปี เขาคือว่านเซิ่งเทียนจุนผู้มีชีวิต200 ล้านปี เมื่อกี้ ลินเฟยส่งแสงทองช่วยไป จันแผลเขาหายทั้งหมด ร่างเปล่งพลังทองคำ ดอกกุหลาบดำหัวเราะเยาะ อย่าดิ้น กี่ครั้งก็เหมือนเดิม ไปจันมองมุ่งมั่น กระโดดหมัดขวาสะสมพลัง ครั้งนี้ข้าจะไม่ยั้ง หมัดร้อยแตกกระจายใบมีด แต่ถ้าสังหารมรณะแกร่งจริง ใบมีดยังเฉือนหน้า ไปจันโกรธจัด ตะโกนหมัดร้อยแตก หมัดนับไม่ถ้วนทุบใบมีด เสียงดังสนั่น เมื่อใบมีดสุดท้ายแตก ดอกกุหลาบดำตื่นตระหนก ลมหมัดยิ่งรุนแรง ทุบร่างเขาทั่ว เขาอาเจียนเลือด กระเด็นออก เกือบตกจากยอดตึก ไปจันใจอ่อน รีบคว้ามือเขา ดอกกุหลาบดำบาดเจ็บสาหัส ดวงตาเต็มไปด้วยความผิดหวัง ทำไมตอนนี้เจ้ามาช่วยข้า ไปจันไม่ตอบ เป็นสัญชาตญาณ ดอกกุหลาบดำร้องไห้ ข้าใช้เจ้าฆ่าคนบริสุทธิ์ แต่ไม่เคยให้เจ้าลงมือ ไปจันร้องไห้ส่ายหัว เราไม่น่ามีจุดเริ่มต้น เราไม่ควรเริ่มต้นกันตั้งแต่แรกเลย แมนดราโกรจะไม่ปล่อยข้า ความสัมพันธ์เราถึงจุดจบ พูดจบเขาปล่อยมือ ไปจันตะโกนชื่อเขา หัวใจแตกสลาย ดอกกุหลาบดำตกเร็ว นึกถึงอดีต คงเป็นการลงโทษที่ข้าสมควรได้ ลินเฟยพูดเย็น เขาสมน้ำหน้า เจ้าเสียดายมากหรือ ไปจันอารมณ์ซับซ้อน พูดไม่ออก ลินเฟยโบกมือขวา ภาพคนตายเพราะดอกกุหลาบดำปรากฏ ข้าเข้าใจเจ้า แต่พวกเขาควรตายหรือ ไปจันไม่หลบ คิดจริงจังเขาควรฆ่า ลินเฟยกอดอกเจ้าแค่ช่วยเขาหลุดพ้น วัฏจักรโลกคนธรรมดาเข้าใจไม่ได้ ลินเฟยหันหลัง เมื่อก่อนข้าก็เคยเช่นกัน เขานึกถึงศิษย์คนเดียวลิน หยวน ไปจันดังได้สติ ตั้งใจขอเป็นศิษย์ลิน เฟย คุกเข่าดังปัง ข้าปรารถนาเข้าใจทุกสิ่ง ขออยู่ใต้บังคับอาจารย์ลิน ลินเฟยเห็น ใจเย็น เมื่อลินหยวนขอเป็นศิษย์ก็เช่นนี้ ลินเฟยหัวเราะลุกขึ้น เพราะเขาคล้ายลินหยวน มาก ไปจันดีใจท่านรับข้าแล้ว ลินเฟยพยักหน้ามีใจ เห็นเขารับ ไปจันลุกขึ้นคารวะขอบคุณ วินาทีต่อมาดูลำบากใจ เขาอยากเก็บศพดอกกุหลาบดำ ลินเฟยมองออก อำลาเขาครั้งสุดท้าย ไปจันถือคบเพลิง เผชิญหน้ากับหญิงที่ทั้งรักทั้งเกลียด เขารู้ว่าทุกอย่างจบแล้ว จนดอกกุหลาบดำกลายเป็นเถ้า เขาหันไปหาลินเฟย อาจารย์ เราไปกัน ลินเฟยค้นกระเป๋าใช่แล้วดีไม่ดีก็สิทธิ์ข้านี่เป็นของขวัญพบกันโยนขวดพอสเลนเล็กให้นี่คือยาจวี ฉีช่วยเจ้าเข้าสู่ขั้นฝึกปราณวันพรุ่งไปจั่น ใจเต้นคิดความสุขมาเร็วเกินไปลินเฟยให้เขาขับรถกลับไปค่อยศึกษาไปจั่นในรถคิดยานี้มีค่าเกินกลัวลินเฟยหมดตัว จึงปฏิเสธลินเฟยเริ่มอวดอย่ากังวลยาขยะนี้ค่ากองเป็นภูเขาไปจั่นงง โว้ยาค่ามหาศาลถูกเรียกว่าขยะอาจารย์รวยขนาดนี้ ไปจั่นแซงสงบคิดอาจารย์คงปลอบใจเพื่อให้ข้ายอมรับยาเทวะลินเฟยมองนอกหน้าต่างครุ่นคิดขออย่าให้เจ้าเหมือนลิน หยวนเดินสู่ทางไม่หวนคืนค่ำนี้กลับบ้านไปจั่นจะลองยาที่ลินเฟย ให้เปิดขวดกลิ่นหอมพุ่ง สูดครั้งเดียว สบายใจเขากลืนยาทั้งขวดไปจั่นนั่งสมาธิ รอบตัวมีแสงทองจาง ฮ่าฮ่าน่าทึ่งไปจั่นลอยขึ้นพลังวิญญาณพุ่งเข้าร่าง ไม่นานเขารู้สึกถึงพลังในตัวทะลวงสู่ขั้นปรมาจารย์เช้าวันรุ่งขึ้น ลินเฟยเล่นหมากรุกกับตัวเองรถอู่หลิงจอดหน้าประตูชิงเฟินรีบร้อนลินเซียนเหตุร้ายเกิดเรื่องใหญ่ ชายพิการหลายเดือนเมื่อวานเต็มไปด้วยใยแมงมุมแปลกหากมนุษย์สัมผัสจะถูกกัดกร่อนทันทีและใน1 วัน จะกลายเป็นหมูพิษยักษ์ย้ายหนัก2 ตันนี่คือพันหมื่นพิษที่หายากเมื่อกี้ ชิงเฟินบอกลิน เฟยเพื่อแก้แค้นให้เถาเฉียนสำนักหนึ่งจะประกาศสงครามวงการยูโดลินเฟยไม่รีบร้อนเกิดอะไรขึ้นชิงเฟินกลั้นใจพูด สำนักหนึ่งให้ท่านไปตายเองมิฉะนั้นจะฉีกท่านเป็นเสี่ยงและกำจัดตระกูลจีให้สิ้นลินเฟยวางหมากข้าไม่สนใจเล่นกับพวกเขาอ้อสมุนไพรเจ้าเตรียมได้แค่ไหนชิงเฟินดูลำบากใจยังขาดบางส่วนคิดถ้ารู้ก่อนไม่น่าคุยโวลินเฟยมองออกถึงความลำบากสมุนไพรวินหายากหาไม่ครบในเวลาสั้นๆปกติไปพาข้าไปดูลูกเจ้าคงอยู่ได้ไม่นานชิงเฟินได้ยิน ตื่นตระหนกยังไม่ทันขึ้นรถได้โทรศัพท์โรงพยาบาลบอกลูกชายอาการเปลี่ยนไม่นานทั้งคู่ถึงโรงพยาบาลชายหนุ่มพิการ เต็มไปด้วยใยแมงมุมดำหมอยื่นมือตรวจใยวินาทีต่อมาถุงมือถูกกัดกร่อนชิงเฟินเห็น ตื่นตระหนกรีบขอลินเฟยช่วยลูกลินเฟย อธิบายนี่คือระยะสุดท้ายของพันหมื่นพิษใน1 วันเขาจะกลายเป็นรังพิษเป็นอาหารของพิษ สุดท้ายแตกออกเป็นหมูพิษดำยักษ์ตอนนี้ข้าต้องไปสำนักหนึ่ง ที่นั่นมียาที่ลูกเจ้าขาดอ้อเมื่อกี้เจ้าบอกสำนักหนึ่งจะเร่งวงการยูโดทั้งหมดชิงเฟินบอก จริงและพวกเขาบอก13 วันลินเฟยได้ยิน หน้าตึงหวังว่าสำนักหนึ่งยังไม่ตกต่ำถึงขั้นนี้มิฉะนั้นมรดกสุดท้ายของเฉินหนงข้าจะกำจัดในเวลาเดียวกัน ไปจั่นได้ข้อความจากลิน เฟยเขาบอกพ่อ อาจารย์ไปสำนักหนึ่งคนเดียวไปผู้จวินลุกขึ้นไม่ดีอาจารย์ลินจะเสียสละตัวเองเพื่อช่วยวงการยูโดหลง เฉิงไปจั่นเข้าใจเจตนาอาจารย์ไปผู้จวิน เสียดายไม่นึกว่าอาจารย์ลินไม่เพียงฝีมือสูงคุณธรรมยังยิ่งใหญ่ ไปจั่นจะไปสำนักหนึ่งอาจารย์มีบุญคุณต่อข้าปล่อยเขาเสียสละไม่ได้ไปผู้จวิน ขวางติดต่อเย่เต้าชน ทันทีเราไปด้วยกันยังไม่ทันพูดจบเท่าเต่าชิงเฉิงมาถึงอาจารย์ลินคุณธรรมยิ่งใหญ่เราจะนิ่งเฉยไม่ได้ไปผู้จวินสวมเสื้อ ไปสำนักหนึ่งเดี๋ยวนี้ปรมาจารย์5คนของหลง เฉิงจะกลัวสำนักเดียวหรืออีกด้าน ลินเฟยถึงสำนักหนึ่งคนเดียวเพิ่งเข้าไปเห็น2คนคุกเข่านานหมออะไรไร้สาระ รักษาต้องคุกเข่า3วัน3คืนลินเฟยเห็นเด็กสาวใกล้ตายถามว่าคุกเข่านานแค่ไหนเฉินเซียงอู่ยกหัวลำบาก3วันเต็ม ลินเฟยได้ยินกังวลถ้าต่อไปเจ้าจะตาย คนรับใช้หวังหลงคุกเข่าดังกราบหนัก ขอท่านช่วยคุณหนูข้าลินเฟยพูดลุกขึ้นก่อนหวังหลงจะพยุงเฉินเซียง อู่ศิษย์สำนักหนึ่งซ่งไหวเป่ย ขัดใครให้ลุก ต้องคุกเข่า3วัน3คืนลินเฟยหน้าตึงถึงคุกเข่า10วัน8วันสำนักเจ้าก็รักษาไม่ได้คำพูดนี้ ซ่งไหวเป่ยจะลงโทษลิน เฟยผู้อาวุโสซ่งเฉิงเฟิง ขวางเจ้าบอกว่าสำนักข้าไม่เก่งเพราะอะไรแค่ติดพิษชั่ว ใช้ไอน้ำนำพิษออกหวังหลงรีบมอบของขวัญขอท่านช่วยคุณหนูข้าเห็นของขวัญเขารับปากเป็นของที่นักยูโดปรารถนาเมื่อซ่งเฉิงเฟิงจะปล่อยพลังแท้พลังรุนแรงพุ่งออก ดีดซ่งเฉิงเฟิงกระเด็น12 เมตรเขาไม่นึกว่าเป็นพลังมารรีบกลับไปรอตายโรคนี้แม้12มาถึงก็รักษาไม่ได้ลินเฟยบอกรักษาได้และไม่คิดค่าใช้จ่ายเพียงต้องการ หาที่ว่างให้ปลดปล่อยวางมือบนไหล่เฉินเซียง อู่พริบตาพิษรุนแรงระเบิดแรงกดดันแผ่ออกซ่งเฉิงเฟิงเปิดพลังป้องกันลินเฟยแต่นิ้ว พิษหายไปทันทีเฉินเซียงอู่หายดี ซ่งเฉิงเฟิงตกตะลึงไม่นึกว่ามรดกตระกูลเซิน อู่ถูกหนุ่มนี้ใช้อย่างง่ายดายลินเฟยเยาะข้าบอกแล้วสำนักเจ้าไม่ไหวซ่งเฉิงเฟิงเผยเจตนาจะแย่งชิงวิชาอู่ จื้อสั่งการเงาดาบพุ่งออกเกิดวงกลมสีม่วงรอบลิน เฟยวงนี้ชื่อวงกลมผนึกดูดเลือดแม้มหาปรมาจารย์ยังสู้ได้ซ่งเฉิงเฟิงข่มขู่หากเจ้ามอบวิชาอู่ จื้อข้าจะไว้ชีวิตเจ้ามิฉะนั้นเจ้าจะอยากตายก็ไม่ได้พูดจบ ซ่งเฉิงเฟิงเปิดวงกลมผนึกดูดเลือดหวังหลงขยับไม่ได้ พลังถูกวงกลมดูดอีกไม่นานจะตายมีแต่ลินเฟยเหมือนไม่มีอะไรเป่านกหวีดอย่างเบื่อ ซ่งเฉิงเฟิงเห็น หัวเราะมั่นใจว่าเขาเป็นทายาทเซิน อู่ลินเฟยพูดน่าตกใจ ขอโทษเจ้าคิดผิด เขาเป็นทายาทข้าซ่งเฉิงเฟิงไม่เชื่อปล่อยพลังโจมตีรุนแรงทันใดแสงดาบสองเส้นพุ่งจากฟ้าขวางการโจมตีนี้จากนั้นเงาหลายร่างปรากฏวงการยูโดโบราณหลงเฉิงมาช่วยอาจารย์ลินซ่งเฉิงเฟิงเยาะมาดีกล้าเข้าวงกลมข้า นำโดยไปผู้จวินทุกคนพุ่งสู่วงกลมหวังหลง ขวางแต่ไม่ทัน ทุกคนเข้าวงกลมรู้สึกผิดปกติแรงกดดันทำให้ยืนไม่ได้พลังค่อยๆสูญเสียซ่งเฉิงเฟิงเยาะเป็นฝูงโง่นี่คือแผนเขาใช้วงกลมผนึกดูดเลือดดูดพลังทุกคน เพื่อช่วยตัวเองทะลวงมหาปรมาจารย์ผู้อาวุโสหลิว เข้าใจออกมาขวางวินาทีต่อมาถูกซ่งเฉิงเฟิงตกกระเด็นกลัวมีคนขัดแผนลินเฟย สงบวงกลมผนึกดูดเลือดเจ้าคิดว่าเป็นสมบัติหรือยังไม่ทันพูดจบ ซ่งเฉิงเฟิงหยิบตราสัญลักษณ์ส่งพลังแท้เข้าพริบตาลมคำรามหมอกเลือดปกคลุมลานทุกคนในวงการยูโดเหมือนอยู่ในนรก พลังดึงล่องหนรวบรวมเลือดสู่ตราสัญลักษณ์ซ่งเฉิงเฟิง หัวเราะตราหลินหลิงในมือยิ่งเข้มข้นแต่เมื่อมือเลือดยื่นไปหาลินเฟยถอยกลัวซ่งเฉิงเฟิง ตกใจหรือเป็นตราสัญลักษณ์เซิน อู่ลินเฟยหันมองผู้อาวุโสหลิวดูเหมือนเฉินหนงยังช่วยได้ทันใดซ่งเฉิงเฟิงพุ่งหาลิน เฟยลินเฟยชกหมัดดีดเขากระเด็นโบกมือ ใช้วิชา8ประตูบาดเจ็บของคัมภีร์เฉินหนงพริบตาแสงทองจางๆปรากฏเหนือทุกคนพลังวิญญาณที่ถูกดูด กลับคืนร่าง ซ่งเฉิงเฟิงไม่นึกวิชาเริ่มต้นของสำนักหมอมีพลังขนาดนี้ ซ่งเฉิงเฟิงหัวเราะถ้าอย่างนั้นข้าจะไม่ยั้ง ยังไม่ทันพูดจบเจตนาฆ่าของซ่งเฉิงเฟิง พุ่งมือกลายเป็นสีแดงดูดพลังชีวิตทุกคน ค่อยๆรวมเป็นลูกบอลพลังเหนือหัวท่านี้ทำลายมหาปรมาจารย์ได้เมื่อซ่งเฉิงเฟิงเกือบโจมตีลิน เฟยเฉินเซียงอู่ขวางหน้าลิน เฟยชีวิตข้าเจ้าช่วยไว้ให้ข้าตายแทนเจ้า ลินเฟยบอกไม่จำเป็นตบหน้าดัง ทำให้คอซ่งเฉิงเฟิง หักล้มลงพื้นลูกบอลพลังตกลงเสียงดังสะเทือนนับกิโลเมตรทุกคนถูกล้อมด้วยแสงทองไร้บาดแผลเฉินเซียงอู่สงสัยเจ้าเป็นใครลินเฟยตอบเรียบไม่สำคัญว่าข้าเป็นใครตราบใดที่ข้าอยู่เจ้าจะไม่ตายเฉินเซียงอู่ได้ยินหน้าแดง อุ้ยรู้สึกใจเต้น วินาทีต่อมาคนสำนักหนึ่งคุกเข่าลง ขอบคุณลินเซียนที่ช่วยชีวิตลินเฟยไม่สนใจมรดกของเฉินหนงผิดเพี้ยนข้าต้องช่วยเขากวาดสำนัก